ช่วงเมนูน่าหม่ำ สนับสนุนโดยน้ำมันรำข้าวไรซ์ลี่
เมนูน่าหม่ำวันนี้ซินดี้มาพร้อมกับ Black Magic Food ซึ่งหลายๆคนคิดว่าอาหารที่มีสีดำจะไม่ชวนรับประทาน แต่จริงๆแล้วในนั้นก็มีสารอาหารที่จำเป็นต่อลูกน้อยมากเลยนะคะ อย่างเช่นเมนูของเราในวันนี้ก็คือพาสต้าเส้นดำแซลมอนค่ะ ซึ่งเส้นพาสต้าจะมีสีดำไม่ได้เป็นธรรมชาตินะคะ แต่ผ่านการปรุงด้วยน้ำหมึกที่มาจากปลาหมึก ซึ่งในนั้นก็จะมีวิตามิน มีไขมัน แล้วก็มีธาตุเหล็ก ซึ่งจะต้านอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดีค่ะ ส่วนประกอบอื่นๆก็ได้แก่ปลาแซลมอน ใบโหระพาที่จะนำมาตกแต่งนะคะ แล้วก็เกลือป่นพริกป่น แล้วก็งาดำค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือนำเส้นพาสต้าไปต้มสุกแล้วก็พักไว้นะคะ แล้วก็นำน้ำมันรำข้าวคลุกไว้ด้วยเพื่อที่จะให้เส้นไม่ติดกัน จากนั้นเราก็จะนำตัวปลาแซลมอนนะคะ มาหั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ จากนั้นก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันลงไป ซึ่งเวลาทำอาหารทอดอย่างนี้นะคะ ต้องระวังเรื่องน้ำมันที่เลือกเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าอาหารทอดจะค่อนข้างแอบสอบน้ำมันเยอะ เพราะฉะนั้นซินดี้เลือกน้ำมันรำข้าวค่ะ เพราะในตัวน้ำมันรำข้าวจะมีวิตามิน แล้วก็มีสารอาหารตามธรรมชาติอยู่มากมาย ซึ่งจะช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับอาหารจานโปรดของลูกน้อย ทีนี้ลูกน้อยก็ทานอาหารทอดได้อย่างสบายใจแล้วล่ะค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็เติมปลาแซลมอนของเราลงไป ก็ทอดให้พอสุกค่ะ ค่อยๆผัดนะคะ ระวังอย่าให้ปลาแซลมอนเละ เพราะว่าเราต้องการให้ยังคงเป็น ชิ้นเป็นลูกเต๋าแบบนี้ เดี๋ยวเราจะนำปลาแซลมอนออกมาทิ้งพักไว้สักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวจะนำพาสต้ามาผัดเข้ากันอีกทีหนึ่ง จากนั้นเราก็นำเส้นพาสต้าที่เรา ต้มพักไว้นะคะ ใส่ลงไปกระทะได้เลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะมี ปรุงรสด้วยเกลือนิดหน่อยนะคะ ทำให้เด็กๆก็ไม่ต้อง ไม่ต้องทำให้เค็มมาก แล้วก็พริกไทยค่ะ แล้วก็งาดำค่ะ จะได้กลิ่นของงาดำหอมขึ้นมาทีเดียวเลยค่ะเอาละค่ะ เราถึงเวลาที่เราจะเติมปลาแซลมอนของเราลงไปนะคะ คลุกให้เข้ากันนิดหน่อยค่ะ นำใบโหระพาของเราผัดลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำมาใส่จาน อร่อยดีค่ะ ได้รสชาติของงาดำเล็กน้อย แล้วก็ใบโหระพา แล้วเกิดถ้าเกิดใครชอบทานแซลมอนนะคะ ก็เป็นจานโปรดให้กับเด็กๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเมนูดีๆ จากนิตยสารรักลูก และต้องขอขอบคุณคอตโต้ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำด้วยค่ะ สำหรับช่วงหน้าช่วงสาระจานโปรดวันนี้คุณหมออ้อมจะมาแนะนำในเรื่องของสารอาหารที่พบได้ในงาดำไปชมกันเลยค่ะ